โอเคคลิปนี้เราจะมาเล่นตัว Rafael Leao นะครับเออราฟาเอลอะไร Rafael Leao เออค่าพลังคือสุดจัดนะครับเดี๋ยวผมจะเอามายืนกองหน้าเลยนะคลิปนี้ ก็ตอนนี้ก็อยู่ใน rank นะ rank division สี่ป่ะเออสี่จะสามแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวมาจับคู่กันดีกว่านะไป เดี๋ยวเรานี่ฝ่ายตรงข้ามโอ้โหโคตรโหดบูฟูบาซ่าด้วยว่ะ โอเคมา เริ่มเลยมาสิโอเคมาเบอร์แฮม ก็คงไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะนะตัวนี้ก็คือโหดอยู่แล้วนะ ผมไม่อยากรีวิวเยอะไงผมรีวิวไม่ค่อยเก่ง ติด เอ้ยได้ปะเนี่ยมงเฮ้ยโอ้อย่าอึด ตื่นเต้นไงแบบเล่นเล่นครั้งลงครั้งแรกอะไรเงี้ย ยังไม่ลองเล่นดูในเกมนี้ผมมีเป้ด้วยเดี๋ยวผมคลิปเอาคลิปหน้าผมจะเอาเป้เป็น ซี เอ็ม นะครับ เป้ลาย เอ็ม เอฟ นะโคตรโหดเลย เป้ลาย เอ็ม เอฟ มานะครับแต่ว่าวันนี้ขอตัวนี้ก่อนแล้วกันโอเคเคลียร์อืมเคลียร์ไม่ขาด ลามอสแย่งบอลดีเฮ้ยอย่าเสียประตู เออไปฮะราฟาเอล อืมเป้ไปยังได้อยู่ครับเป้ เป้ยังได้อยู่เป้ไปแล้วเป้ไปแล้วเป้ไปแล้ว เป้เป้สวัสดแล้วก็เปิดลูกนี้เมสซี่โมง เกือบว่ะ เกือบได้ประตูแล้ว เออเมสซี่เกือบได้มงนะครับตัวหลักเลยตัวนี้ไปฮะไม่เป็นไรโอกาสหน้ายังมีโอ้ยต้องเกือบเท่านะเมื่อกี้ โอ้เสียดายนะครับ มาครับเปิดมาสเตอร์เกนทีมฝั่งตรงข้ามไปเจอฟูบาซ่าด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะแปลกใจพอสมควรอยู่ในแรงนี้เล่นฟูเอ้าแล้วหลุดอย่างนี้ครับผมเมสซี่เมสซี่โยกแล้วก็ชายสวยเอาหืมติด เอ้าได้ได้อยู่เขาเคลียร์ไม่ขาดเองนะถ้าเข้าคือโอ้ เคลียร์มา โอกาสเราเยอะมากแต่เราทำเสียบ่อยนะ ผมก็ยังไม่ค่อยเล่นยังเล่นยังไม่เข้ามือเหมือนกันนะครับเพิ่งได้มาเฮ้ยเอาต่อได้อยู่ครับโจเซ่กายาครับผม ตัวเปิดพระนครตัวนี้เปิดมาลูกนี้แล้วโม <laughs> ชนเสาเมสซี่โอ้โห อีกแล้วนะ แต่มันยิงเท้าขวาก็เข้าใจได้นะเมสซี่มันตัดซ้ายไง เออ เมื่อกี้เราได้แตะบอลก่อน เรารีบยิงไปหน่อยนะครับเปิดมาครับสเตอร์เกน ลามอสเกือบได้เอาได้อยู่เอ้าได้อยู่ได้อยู่คือกันดักโอเคสวยเปิดมาทางซ้ายเป๊ะเดี๋ยวไปติด โรเบโต ราฟาเอล ราฟาเอล ได้อยู่มาที่เป้ปั๊บมาที่ผมมารีวิวใครกันแน่มารีวิวเป้หรือมารีวิวราฟาเอลเนี่ยเปิดมาลูกนี้มงนั่นสิ เฮ้ย จะมารีวิวราฟาเอลเนี่ย เมสซี่แม่งแจ้งซีนว่ะ เออมายืน ซี เอฟ ด้วยนะครับ อ่าดูเปิดเขาสวยนะเป้ร่าง เอ็ม เอฟ นี่คือสุดจัดนะบักจัดนะ มาครับถึงเขาเคลียร์ต่อมา โดอินโย เกือบละเบอร์ลิงแฮม เอาเบอร์ลิงแฮมเล่น เอ็ม เอฟ ก็คือว่าใช้ได้นะมันดักบอลดีได้ด้วย แบบทำทำให้มีเกมลุกดีนะครับ สามารถดักบอลได้ดีนะตัวเนี้ย ครบเครื่องอยู่นะ อืมเอาชิบหายแล้วโดนไปเอ้ยเขาเขาพลาดเขาพลาดเออได้อยู่ ราฟาเอลเก็บมันเราหม่งได้ไงตัวนี้คือหม่งดีด้วยนะแข็งแล้วก็เร็วด้วยนะครับ เป็นตัวที่สุดยอดจัดนะตัวนี้เอาแล้วแล้วหลุดอย่างเงี้ย จะได้อีกประตูหรือเปล่าโจกมาลูกนี้เปิดมาเมสซี่มงโอ้โห แล้วเข้าด้วยไง แล้วได้เอ็กซิสไง แล้วเมสซี่กดสอง แล้วหม่งอย่างเดียวเลยนี่ไม่ใช่ร่างหม่งนะเนี่ย เออโคตรสุดนะครับ เฮ้ยหนเนี่ย เปิดดีนะครับตัวนี้ เรารีวิวราฟาเอลเนี่ย มาครับมาต่อกัน มาที่จอร์ดี้ โรนัลโยเอาติดเบอร์ลิงแฮมครับ โอเคทำเขาได้ทุ่มมาจอร์ดี้ทุ่มมาเอาแล้วสวยครับแบบนี้ส่งแบบพลาดแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดิเมสซี่ลากไปก่อนครับตอนนี้เพื่อนเติมนะฮะ เพื่อนเติมแล้วหาช่องดีนะเปเป้เนี่ยเอาแล้ว เรียบร้อยครับเอา <laughs> เดี๋ยวลูกเมื่อกี้มันเข้าได้ไงวะ ผมยังงงอยู่เลย มาครับสามศูนย์นี่แรงดีดิวิชั่นสามดิวิชั่นสี่นะเอาจริง ตัวมันโหดจัดอะ ไปเอาติด เฮ้ยโดนปะเนี่ยเอ้ยอย่ายัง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 กุนกันเคลียร์มา เอา โดนแน่เลยวะเคลียร์เคลียร์เคลียร์อย่าเออเอาแล้วหน้าฮะ ได้อยู่ได้อยู่โอ้ลำหน้านิดเดียวเองเกือบแล้ว โอเคมาสเตอร์เกนเปิดไป เจ้าเอาเรียบร้อยโดนปะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออได้อยู่ หมดเวลาพอดี ทดสามนาทีนะเปิดมา โอ้โห เกือบแล้ว เกือบโดนแล้วสเตอร์เกน เปิดไป โยนไปลูกนี้โจเซ่เอาโยมันชื่ออะไรนะจำไม่ได้ เมสซี่ เมสซี่ติดทำไมเขาเล่นแบบนี้วะ ผมรู้สึกว่าเขาเล่นแบบ เขาเรียกว่าจ่ายติดบ่อยนะอาจจะเป็นที่ตัวเราโหดอะไรเงี้ย แกหมดเวลาครึ่งแรกไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูพวกค่า ค่าพลังสเตมินง stamina ดีกว่านะครับ เฮ้ยตัววันโหดแล้วเนี่ยตัวเนี้ยตามตรง แล้วผมกดไม่ไปเนี่ยเอา ช่างแม่งไม่ดูละ เออก็ได้อยู่ครึ่งหลอด มาเริ่มใหม่ Rafael leao นะครับ เอาแล้วไม่เคลียร์ทีแล้วลุงโอ้โหจะลีลาเพื่ออะไรวะ อ่ะเออ คริสเตนเซน เอา เปิดยาวมาตรงนี้ไม่ผ่านวอลเกอร์ครับ กุณกัน โอ้โหติดอีกแล้ว เออเป้ว่ะเป้อืมเป้บีบ เดี๋ยวพี่หน้าเจอกันนะเป้ ซี เอฟ นะครับ ผมชอบรีวิวกองหน้ามากกว่านะเพราะมันรีวิวง่ายนะครับ วอลเกอร์เอออย่างนั้นดีวะ มา เปิดมาลูกนี้ไม่ผ่านกุนโดกันคุกคลิกโอเคเคได้อยู่ แล้วยังเข้าทางทีมเขาอยู่ครับแต่ว่าเราดักได้สวยงามเบอร์ลิงแฮม ขอเคลียร์เป็นหลังก่อนแล้วกันแล้วก็แทงมาด้านหน้าดูสิจะไหวหรือเปล่าจะไหวหรือเปล่าไม่ไหวว่ะ ถึงจะแข็งแต่ว่ายังไงก็สู้กองหลังไม่ได้หรอกกองหลังมันแข็งอยู่ เออแต่ว่าก็พอได้อยู่นะยังพอทูถ่ายไปได้อยู่นะแบบจังหวะแบบสั้นๆอะไรอย่างงี้ ดักบอลสวยเบอร์ลิงแฮม โอ้ติดเลยเอ้ยได้อยู่เอาเอาแล้วลูกนี้เรียบร้อยฮะ จ่ายหนึ่งยิงหนึ่งครับ สุดจัดตัวนี้ Rafael leao จะเป็นปีกซ้ายนะตอนแรก จะเอามาเล่น ซี เอฟ เออ มาเล่นต่อ อุ้ยดักได้ว่ะเมสซี่สวยเบอร์ลิงแฮมแทงเลยไหมแทงเลย แล้วเลเอามาแล้วยิงโอ้โหติด เอาเอาเอาแล้วเมสซี่ได้บอลครับแล้วยิงไกลๆลูกนี้โอ้โหเซอร์เกน โลเซฟอย่างเวอร์อะ มอง โอ้ยไม่ได้ว่ะเฮ้ยได้อยู่สวย เมสซี่ อุ้ยแล้วโอ้โหใจ เสียดายนะจังหวะเมื่อกี้ โอเคยังได้อยู่เปิดมาเอาติด ยังได้อยู่เปิดใหม่ครับผม โอ้โห ไกลเกินว่ะ ถ้ากองหลังเปิดมันน่าจะช้านะเพราะว่า ไม่ได้มี skill เปิดด้วยไงลามอสเอาแล้ว ลูกนี้หลุดนะเนี่ยปาเรียบร้อยปิดกล่องครับผมยิงเบาเอา โอ้ยว่าจะยิงเบาๆไม่ก็เบาเกิน
That's been cut out, well played. Plays a sharp little ball here.
บอกเกอร์สวย เมื่อกี้ถ้าไม่ติดเล่นได้อีกลูกหนึ่งนะเมื่อกี้ แต่ว่าไม่เป็นไรได้ยังอยู่ยังได้อยู่ ลูกนี้ขอเบาติด ยิงติดดีจังวะตัวนี้จบสกอร์มันไม่ได้เยอะนะครับไม่ได้เก้าสิบนะแต่ว่าก็มันมีความเร็วแล้วก็ความแข็งผมเลยมายืน อี ซี เอฟ นะครับ แต่ก็ถ้าจบสกอร์แบบถ้าเล่น ซี เอฟ จริงๆอ่ะมันไปใกล้มันก็ยิงเข้าอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าผมติดเล่น ผมยิงไม่คมเองอ่ะเอาง่าย ตัวมันเก่งอยู่แล้วนะเอาแต่มาที่เมสซี่ โมเตบน แล้วเจ้าโอ้โหเจ้าไม่เตะสักทีวะ
And there's his chance to lead the counter.
จอรี่ สวยวอลเกอร์มองมาเออ ส่งกลับหลังก่อน วอลเกอร์เปิดลูกนี้แล้วให้เมสซี่เต็มๆครับ สงสัยวอลเกอร์เป็น เอฟ ซี เมสซี่แล้วแทงมาลูกนี้เอาแล้วหลุดเอา หลุดหมดเออ เอาติดอีกแล้ว บูสเกตเปิด ได้ไหมเออได้อยู่ เปเอาแล้วหลุดเลย แล้วปล่อยโล่งเลยว่ะ แล้วเออวิ่งหาช่องไงดีเออสวยสวยวิ่งหาช่องดีนะเนี่ยเล่น ซี เอฟ เนี่ย แล้วเปิดให้ใครวะนะ โอ้ย เออเปิดพลาดมงไม่โดนด้วย ไม่เป็นไรได้เกือบละ
Got to make this nice
โทรเวลาบาดเจ็บ โทรเวลาบาดเจ็บ เออหมดเวลาเว้ย ชนะว่ะ โคตรสุดนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะไม่พูดเยอะเจ็บคอไปละ
Annihilate.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about your